พาไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือน้องๆกันบ้างค่ะ ที่เรียนดีแต่ไร้โอกาสหรือว่ายากจนค่ะซึ่งทางสื่อใต้หรือว่าสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการรวมกลุ่มนะคะ
ค่ะ
สร้างความสุขมอบทุนการศึกษาและของขวัญให้เด็กกำพร้ายากจนในงานวันเด็กสัญจรค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆในหลายครอบครัว ซึ่งเด็กหลายคนก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะต้องไปรักษาตัวกรณีติดเชื้อโควิดนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่ และจากการลงพื้นที่สำรวจค่ะ พบว่าในแต่ละปีมีเด็กจำนวนมากค่ะ ที่ไม่มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กเหมือนเด็กหลายๆคน ซึ่งทางสำนักข่าวอิสราข่าวสดยะลาและนักประชาสัมพันธ์ ก็ร่วมกับศูนย์พัฒนาการอาชีพร่วมกลุ่ม ขออภัยค่ะ กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติสัญจร ขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ เพื่อที่จะสร้างรอยยิ้มแล้วก็แต่งเติมความสุขให้เด็กๆที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ ทางนี้ค่ะ ก่อนที่จะถึงวันเด็กนะคะ ก็คือ เจ็ดถึง เก้า มกราคมนี้ค่ะ ก็ได้มีการขอเชิญนะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันค่ะ สนับสนุนหรือว่าจัดกิจกรรมอนุเคราะห์บริจาคเงินทุนการศึกษา หรือจะเป็นขนมของขวัญหรือสิ่งของต่างๆก็ได้ค่ะ ซึ่งก็จะนำไปมอบให้เด็กๆกว่า สามร้อยห้าสิบ ชีวิต แล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าที่เรียนดีแต่ฐานะยากจนอีกจำนวน ห้าสิบ คน กรณีที่อยากจะบริจาคสิ่งของค่ะ ก็สามารถส่งไปได้ที่ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ ซึ่งก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เก้าห้าหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ หรือนะคะจะโอนเป็นเงินสนับสนุนได้ค่ะ ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อนาเซเราะมีเดียค่ะ เลขที่ เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์หกหก เก้าหนึ่งสามเจ็ด ค่ะ หรือโทรนะคะ ศูนย์แปดสาม แปดแปดหนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งเก้า ได้เช่นเดียวกันค่ะ